สวัสดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้แม่น้อยจะมาอัน รายงานข่าวนะคะ เกี่ยวกับอันอิหยังก็วัคซีนโควิดนะคะ ที่แม่น้อยให้บีบี ลงชื่อ อ่าจองของโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ตอนนี้ ขั้นตอนอีหยังทุกสิ่งอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นวัคซีนของ โมเดอร์นานะคะ โมเดอร์นาหรือว่าโมเดอร์นาอหยังสักอย่างเนี่ยนะคะ พี่น้อง อ่าเข็มหนึ่งอยู่ที่หนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะคะ สองเข็มอยู่ที่สามพันแปดร้อยบาท ราคานี้ยังไม่รวมค่าบริการแล้วก็ค่าหมอนะคะค่าฉีด เฉพาะวัคซีนนี่อยู่ที่สามพันแปดร้อยสองเข็ม อ่าบีบีได้เข้าคิวแล้วก็โอนเงินมัดจำไปแล้วเรียบร้อยสองพันสี่นะคะ โอนเงินมัดจำไปแล้ว สองพันสี่ร้อย แล้วก็ได้รับอีเมลตอบรับมาแล้วเรียบร้อยนะคะ จากทางโรงพยาบาลยืนยัน อ่าตัวตนเอียงเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือรอแค่ ให้วัคซีนมาถึง แล้วก็ ไปฉีดตามคิวเนาะค่ะเนาะ ซึ่ง แม่น้อยก็ภาวนาขอให้มาไวๆ แล้วก็ ให้มันได้ฉีดเร็วๆ เพราะว่าอีหยังอีกแล้วพี่น้องเบิ่งข่าวแล้วก็เมื่อยค่ะ ตื่นนอนขึ้นมามื้อเช้านี้ก็เอ้า ก็เลยว่าไปอาบน้ำก่อน ตื่นนอนมาแล้วก็เลยไป เบิ่งข่าวเมืองไทยแล้วก็โอ้ยล็อกดาวน์อีกแล้วเพราะว่า เชื้อระบาดอีกแล้ว ลางคนก็ว่าอั่น ฉีดไปแล้วมันก็บ่ได้ป้องกัน ฉีดไปแล้วก็ยังติดแน่ แม่น้อยล่ะคิดยากคิดนำลูกพี่น้องคิดนำวัคซีนคิดนำอันนั้นอันนี้ คิดนะบ่แม่นคิดแต่เฉพาะบีบีปังปอนก็คิดแต่ว่าปังปอนก็ไคตรงที่ว่าเพิ่นบ่ได้ออกไปไสเนาะเพิ่นอยู่ในห้องปลอดเชื้อของเพิ่น แล้วก็ยังเป็นคนไข้ มันมันไปพบหมอประจำตามโรคของตัวเองอยู่แล้วแล้วถ้าว่าเป็นหยังเกิดขึ้นจั่งซี้ ก็ยังว่าเออมีหมอ ได้ดูแลมีคำปรึกษา แต่ว่าบีบีนี่ มันอยู่ผู้เดียวมัน แล้วที่คิดยากคิดย้านก็คือว่าพอมันพอมันมาล็อกดาวน์อีกเนี่ย ล็อกดาวน์กรุงเทพอีก อ่า เดือนหนึ่งบ่พี่น้องเบิ่งข่าวมื้อเช้านี่นั่งปวดหัวโอ๊ยวัคซีนก็จะแม่นนานมากคิดพ้อหยัง คิดพ้อคิดท้อใจตอนที่ว่าคันมึงติดสิเฮ็ดจั่งใด นั่นนะเพราะว่าเจ้าแม่นี่ติดวัคซีนอันแม่นี่ติดอันติดโควิดมาแล้ว แม่รู้ว่ามันทรมาน มันบ่มียากิน เมืองไทยถามว่ามียากินอยู่มี แต่เบิ่งติล่ะเบิ่งข่าวว่าเตียงสนอกสนามก็เต็มลางคนรอเตียงจนใจขาดไปซื่อๆจนตายไปซื่อๆลางคนได้ไปนอนอยู่ทางในแล้วผัด โอ๊ยหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง คือมันเป็นโรคที่บ่มีไผบ่มีไผเบิ่งกันเขาเอิ้นหยังบ่มีไผที่จะเล็งเล็งเล็งเห็นผลได้ว่าเป็นแล้วสิรอดบ่รอดเนาะอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ภูมิต้านทานร่างกายของคนเฮานำของของของแต่ละคนเนาะอย่างของแม่น้อยก็โอ๊ยหายใจซื่อๆก็คือสิตายนี่พี่น้องน้ำก็กินบ่ได้คือจั่งที่เคยอัดคลิปให้เบิ่งก็เลยว่าโอ๊ยจะแม่นมึงยากมึงซ่าแม่ละดีใจแล้วเห็นว่าอันโรงเรียนก็เปิดเทอมแล้วเอ้าเปิดเทอมภายในพออาทิตย์ว่าให้ปิดโรงเรียน อันดีใจว่ามันหยังได้พี่น้องเพราะว่าคันซุว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันลงโตอิหยังมันสามารถดำเนินไปได้ในวัฏจักรหรือขับเคลื่อนไปได้ในในในโตของมันน่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปโดยอัตโนมัติลูกก็สิได้คอยหางานเฮ็ดเนาะงานหยังก็สร้างบ่ให้เกี่ยงดอกให้เฮ็ดไปเลยให้เฮ็ดไปก่อนซ้ำซ่าได้มีเงินค่าใช้จ่ายจ่ายค่าอั่นค่าส่วนกลางค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าอยู่เจ้าของก็พอโอ้ตั้งแต่โควิดมาพี่น้องเอ้ยแบกภาระมานี่บ่แม่นน้อยๆแบกภาระนี่ยังก็สิแบกต่อไปอีกมันบ่ว่าจั่งใดเดะบัดนี้มันแนมเห็นมันมันแนมบ่เห็นว่ามันสิสิ้นสุดตอนใดมันสิไปฮอดตอนใดเนาะเมื่อยคือกันเดะเมื่อยเมื่อยหยังติคิดไปนำแหมว่าอันอิหยังบัดนี้ซั่วมันสิฟื้นบัดนี้งานการสิได้เฮ็ดบ่เราสิได้ดูแลลูกเราไปอีกโดนปานใดถามว่าดูแลจั่งใดมันก็ต้องดูแลมีบ่มีมันก็ต้องหาให้กันกินเนาะพี่น้องลูกเต้าในครอบครัวคนเรามันก็ต้องกินเข้าปากเข้าท้องมาคิดบัดนี้เว้าว่าปากนั่นปากว่าบ่คิดบ่คิดแต่ลางเทื่อน่ะพี่น้องลางเทื่อก็คิดคิดไปหมดแหละว่าโอ๊ยซุว่ามันไปอีกเศรษฐกิจสิเป็นจั่งใดลูกกูสิได้เฮ็ดงานเฮ็ดการบ่อนาคตสิไปจั่งใดสิได้กินได้อยากบ่เออมันสิไปจั่งใดมาจั่งใดข้าวยากก็สิหมากแพงของกินก็อันนั้นมันก็สิเป็นไปตามตามเศรษฐกิจเนาะพี่น้องบัดนี้มาเบิ่งแฮ่งคิดนำเขาแฮ่งอีโตนแฮ่งคิดก็เลยมาว่าเจ้าของคักแล้วอันไผก็ว่าเจ้าของคักเนาะผู้ใดก็ว่าเจ้าของมีปัญหาหลายมีปัญหาคักแต่ว่าลางคนผัดแหน่มาเบิ่งที่ว่าอันพี่น้องที่ว่าได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอยู่ในอั่นแคมป์ก่อสร้างแล้วมาเบิ่งวังหั้นอีกว่าอันตรวจผู้หนึ่งบ่ติดเชื้อผู้หนึ่งบ่ติดเชื้อบัดมันอยู่รวมกันสิไปอยู่จั่งใดห้ามเข้าห้ามออกกับข้าวกับน้ำญาติพี่น้องก็สิเป็นห่วงโอ๊ยคิดหลายพี่น้องขนาดข้อยส่ำนี้ข้อยก็ยังคิดหลายข้อยคิดนำลูกข้อยอยากให้ลูกได้ฉีดวัคซีนแม่นสิคุ้มกันได้หรือคุ้มกันบ่ได้ก็เอาให้ว่าได้ฉีดเนาะพี่น้องให้มันได้ฉีดหั้นนะพุ่นเนี่ยเดือนเดือนนี้ก็มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา ตุลาพู้นนี่ตั้งสี่เดือน ส่วนวัคซีนสิเข้ามาเงินทองเราก็จ่ายไปหมดแล้ว อยากให้แบบว่าทางทางโรงบาลเขาเร่งๆเอามาเอามาไวกว่ากว่ากว่าที่ที่ที่กำหนดการเนาะเพราะว่าวัคซีน เราก็บ่รู้ดอกดีบ่ดีแต่เราก็เลือกตัวนี้ที่เราคิดว่าดีที่สุดจั่งซี้นะเราก็อยากให้ได้ฉีดก่อนจั่งซี้นะ อู้ยตั้งหลายเดือนมานั่งลุ้นกันอีกแต่ว่าก็ บัดเราสิฟังความใดลางคนก็ว่าฉีดไปแล้ว ตรวจเชื้อแล้วก็มีภูมิต้านทานบ่หลาย หั้นแหละเราก็เลย อยากให้ได้ตัวที่ดีมันฉีดเข้าไปมันสิเซาบ่เซาก็มันสิกันบ่กันเนาะพี่น้อง เศรษฐกิจก็โอ๊ย บ่อยากสิเว้าถึง ลูกก็บ่มีงานเฮ็ด เราก็ต้องรับผิดชอบ แต่ว่าถ้าเว้าถึงว่าทางสวีเดนนี่ ทางสวีเดนเนี่ยตอนเริ่มต้นนี่ในความคิดของแม่น้อยนะ อันตอนเริ่มต้นนี่สวีเดนนี่บ่มีการป้องกัน ปล่อยให้เป็นการป้องกันภูมิต้านทานหมู่ แต่ว่าพอตอนหลังมาหลังจากมีวัคซีนมีหยังแล้วนี่ สวีเดนก็ให้วัคซอกวัคซีนประชาชน จนตอนนี้มันก็เกือบบ่มันไกลครึ่งประเทศแล้วบ่ ไกลครึ่งประเทศแล้วมั้งตอนนี้นะคะ สำหรับสถานการณ์สวีเดนใน ในสวีเดนนี่ก็ยังมีคนติดเชื้อยังมีคนตายก็จริงแต่ว่า เขาเอิ้นหยังก็เริ่มดีขึ้นร้านอาหารร้านอาหารนะคะก็ให้นั่งกินข้างในได้ ได้แล้วนะคะแล้วก็ห้าง ห้างนี่ก็กำหนดแม็กซิมัมอยู่จำนวนจำนวนคนเข้าไปต่อละครั้งเท่าใดเท่าใดแต่ก็ถือว่าดีขึ้น แล้วก็ เอ่อยัง ยัง สองอาทิตย์ที่แล้วหน้าบ้านแม่น้อยจัดกีฬาเขาก็ให้เข้าไปเบิ่งได้ แม็กซิมัมไว้อยู่ที่ห้าร้อยคน ก็ถือก็ถือว่าดีขึ้นหลายหลังจากมีวัคซีนนะคะ แต่เศรษฐกิจหรืออิหยังมันก็สิค่อยๆ เขาเอิ้นหยังค่อยๆปรับค่อยๆดีขึ้น คิดว่าในโซนยุโรปนี่ การให้วัคซีนนี่ น่าสิ โอเค ในระดับหนึ่งอยู่ค่ะเพียงแต่ว่า มันก็ยังบ่ บ่ครอบคลุมทั้งหมดแต่ว่ามันก็ยังดีนะคะที่ว่าประชาชนได้วัคซีนได้ภูมิต้านทานอิหยังไปแล้วเนาะแล้วก็ได้วัคซีนในตัวที่ อ่าเขาเอิ้นหยังอะหลายๆประเทศให้การยอมรับจั่งซี้เนาะค่ะ บัดนี้ ตั้งใจอยากเห็นลูกมันมันแบบว่ามัน พากันเว้ากันอยู่ว่าเว้ากับแม่พินกับน้องขวัญว่า เออมันเริ่มดีขึ้นแล้วปีหน้าบางทีเราอาจจะได้ไปก็ได้นะ จั่งใดบ่พอสองมื้อมื้อนี้มาตื่นขึ้นมาแล้วว่าอั่น โอ้ย ล็อกดาวน์อีกแล้วกรุงเทพ ก็เลยว่า ก็เลยบอกลูกว่ามื้อนี้คุยกับลูกแล้วก่อนสิมาอัดคลิปก็เลยบอกว่า อะไรยังไงก็ช่างนะ อย่าออกนอกบ้าน ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกนอกบ้านแล้วก็แม่น่ะบ่อยากให้กินเนื้อหมู เนื้องัวเพราะว่างัวโรคอันที่ว่ามันเป็นตุ่มเป็นอิหยังหั้นน่ะพี่น้อง เออ แล้วก็มื้อนั้นเบิ่งในข่าว YouTube ที่ออกข่าวว่าอั่นซื้อเนื้อหมูหรือเนื้องัวในห้างนั่นน่ะแล้วไปติดเชื้อหั้นน่ะเฮาก็ย้านเฮาซวยหนึ่งในหั้นเลยบอกลูกว่า รีบไปซื้อของมาตุนไว้ เอามากักไว้ เพราะว่าตู้แช่เฮามันใหญ่อยู่ เดือนหนึ่งนี่มันก็สิคุ้มค่าอยู่ ให้ให้ลูกไปตุนไว้อีก ให้ไปซื้อแล้วแม่บอกว่าให้เน้น ให้เน้นเป็นปลา อืม ให้เน้นเป็นปลาหรือบ่ซั้นก็เป็นไก่ซื้อมาไว้ก่อน ช่วงนี้มันสิระบาดหรืออิหยังมันแฮ่งหน้าร้อนแม่นแฮ่งหน้าร้อนโรคระบาดโรคอิหยังมันก็หลาย ถามว่าซื้ออยู่ไสมันก็มีโอกาสติดเชื้อคือกันเบิด แล้วหม้องที่บีบีอยู่ก็แฮ่งมีเคยมีคนติดโควิดแม่นบ่ล่ะ ตึกที่บีบีอยู่ก็เคยมีคนติดโควิดอิหยังจั่งซี้แม่ว่าคันมันกลับมาอีกระลอกหนึ่งเราก็บ่รู้เพราะว่ามันสิมาจั่งใดอิหยังจั่งใดเชื้อโรคพวกนี้เราแนมบ่เห็นแม่ว่าจั่งซี้มื้ออื่นน่ะสิไล่ให้เพิ่นน่ะ ไปซื้อของแม่น่ะส่งเงินเข้าไปให้แล้ว เพราะว่าบ่อยากออกข้างนอก แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่ว่าไปตุนมาไว้เลย พวกของสดนี่มึงเอามาอัด พวกพวกเนื้อปลา เนื้อปลา เนื้อไก่จั่งซี้เอามาอัดอัดใส่ช่องฟรีซไว้ผักหั้นน่ะบ่ยากดอกเพราะมันมีรถอั่นเขาเอิ้นหยังรถพุ่มพวงผ่านอยู่ผักน่ะบ่อั่นแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็กินผักแช่แข็ง เออ ก็เป็นบรอกโคลีเป็น เป็นบรอกโคลีแล้วก็เป็นอิหยังดอกกะหล่ำน่ะพี่น้อง เออ มันก็แล้วก็ผักที่เพิ่นซื้อมาส่วนมากก็เป็นผักกาดกะหล่ำสดจั่งซี้ มันเอาไว้ดนได้ หรือว่าเป็น เอ่อ หัวไชเท้าน่ะ มันเอาไว้ดนได้ เพิ่นเอาไว้ถ้าต้มถ้าแกง แม่เลยว่าให้ไปซื้อ แม่โทรมามันบ่ายแล้วเอาไว้พรุ่งนี้ได้ไหมก็เลยว่ามื้ออื่นก็จั่งไปขี่มอไซค์รับจ้างไปเพราะว่าแมคโครอยู่ใกล้บ้านนั่งมอไซค์รับจ้างไปก็ได้แม่ว่า ไปซื้อมาตุนไว้แล้วก็อย่าออกบ่จำเป็นก็บ่ต้องออกกูย้านมันเป็นหยังมามันสิยาก แม่ว่า ยากยากหยังยากไปหมดแหละคันมึงเป็นนั่นก็เลยว่า สารพัดกูสิคิดแม่เลยว่าจั่งซี้แฮ่งเบิ่งข่าว เบิ่งข่าวก็อยากรู้คันรู้หลายผัดคิดนำพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ซุผู้ซุคนเด้ออดโซอดสาเอา มันจั่งใดมันก็ได้สู้ไปนำกันล่ะค่ะ ถึงคราวมันจำเป็นแล้วมันเป็นหมดทั่วโลก แต่ว่าปากว่าบ่คิดบ่คิดก็คิดอยู่คือเก่า ตอนนี้ภาวนาอย่างเดียว ให้วัคซีนมันมาไวๆให้วัคซีนมาไวๆสิได้ฉีดนะคะ แต่ว่าก็ดีใจตรงที่ว่า เออ ลูกไปเข้าคิวได้แล้วก็ลูกลงทะเบียนได้แล้วก็อั่นทางโรงบาลตอบรับมาแล้วนี่ก็ ก็เลยถามว่าถ้าตอบรับมาแล้วอย่างนี้หมายความว่ายังไง ก็เท่ากับวัคซีนเป็นของเราแล้วแม่เพราะเราจ่ายมัดจำไปแล้ว เหลือแค่วัคซีนมาก็ใครไปก่อนคิวไหนเป็นคิวไหนก็เลยว่าจั่งซี้เออขอให้มึงได้อันรอบแรกบ่แม่นว่าจ่ายเงินไปก่อนแล้วบาดนี้พุ่นรอไปอีกเด้อมกรากุมภามีนาปีหน้าอีกเด้อกูละเมื่อยแล้วว่าซั่นดอกเท่าใดก็ฉีดเฮ็ดจั่งใดพี่น้องคันมันได้คันมันฉีดใจนี่อยากฉีดมื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้พู้นแหล้วคันมันมีมันบ่มีพี่น้อง เพราะว่าจักสิว่าจั่งใดคันว่าป้องกันคันว่านั่นว่านี่ก็คือจั่งได้อันแพ้มาอีกก็จักจั่งใดเนาะพี่น้องโอ๊ยข้อยละเมื่อยอดสู้อดทนเอาไปนำกันพี่น้องทางนี้ก็ลุ้นใจสิขาดบ่แม่นหยังดอก อัน มันเมื่อยเมื่อยที่สิลุ้นเพราะว่าเราอยู่นี่เราอยู่ไกลเราคิดนำคันห่าเป็นหยังมันติดมามันยากหั้นนะญาติพี่น้องก็โอ๊ยไผสิมาเบิ่งมาเฝ้าบ่มีเดะแต่คนแต่ละไผแต่ละคนก็มีหน้าที่เป็นของเจ้าของ มีงานมีการมีหยังต้องรับผิดชอบ มันบ่ได้มีผู้ว่างงานเพราะมึงป่วยแล้วมานั่งเฝ้ากันได้บัดนี้แม่ก็ไปบ่ได้มันบ่แม่นไปง่ายๆเนาะไปเมืองไทยมันบ่คืออั่นตอนบ่ทันได้มีโรคมีหยังเดะไปก็ต้องใช้อาศัยเงิน เออ คือสิบ่เป็นแต่แม่น้อยดอกคิดเนี่ย ผู้ที่อยู่เมืองนอกผู้ที่มีลูกมีเต้าอยู่เมืองไทย ผู้ที่มีพี่น้องอยู่เมืองไทยก็สิคิดคือกันกับแม่น้อยนี่แหละ หลายคนก็คือสิคือกันกับแม่น้อยเนาะเพราะว่าในเมื่อหากินบ่ได้ลูกเต้าหากินบ่ได้เราก็ต้องรับผิดชอบก็สิแบกภาระหนักกันแน่ช่วงนี้ลางเทื่อก็เมื่อยลางเทื่อก็โอ๊ยกูเมื่อยเดะเมื่อยเมื่อยอยู่เดะค่ะยามสิ้นเดือนมานี่ โอ๊ยบ่อยากเว้า <laughs> ยามสิ้นเดือนมานี่บ่อยากเว้า แต่ว่ามันก็จำเป็นก็ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดจั่งใดก็ต้องได้สู้ภาวนาขอให้พี่น้องเมืองไทยนั่นน่ะมี มีกำลังใจต่อสู้ต่อไป สู้ไปนำกันนี่ล่ะพี่น้องมันสิจั่งใดก็ได้สู้เนาะคลิปนี้ก็ทั้งเว้าทั้งจ่มน่ะพี่น้องอย่ามันนานเซานานส่วงโลกอิหยังก็ได้จะแม่นเมื่อย มันเพพังไปหมดงานการก็ใส่ว่าสิหาได้ง่ายๆเนาะพี่น้อง แล้วก็สวัสดิการก็มันบ่แม่นว่าสิก็ยังว่าเราก็บ่ไปเว้าไปแตะถึงดอกก็พูดถึงว่าสวัสดิการก็สิส่ำใดมันก็บ่ได้มีให้เนาะเราก็เข้าใจประเทศเราอยู่ว่ามันเป็นจั่งใดนะคะ เอาล่ะค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ซะก่อน ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนมีกำลังใจต่อสู้ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสู้ไปนำกัน สิอดสิทนสิสู้บ่สู้เฮ็ดจั่งใดมันก็ต้องไปจั่งซี้ล่ะค่ะ จ่มแหน่ก็อย่าว่ากันเด้อจ้าด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆบ๊ายบายจ้า